ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชิมช็อปใช้ในงานเมืองคอนมาร์เก็ตที่ที่รวบรวมของดีของเด่นของจังหวัดนครศรีธรรมราช มาให้ทุกท่านช็อปอย่างจุใจในบรรยากาศลาดเมืองคอน ไม่ว่าจะเป็นอาหารปรุงสด อาหารทะเล อาหารแปรรูป ผลไม้ตามฤดูกาลของใช้ เครื่องประดับ เครื่องถมเงินถมทอง กระเป๋ากระจูด กาแฟ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผลิตภัณฑ์ GI ที่มีเพียงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เดียวเท่านั้น อาทิเช่นส้มโอทับทิมสยาม มังคุดคีรีวงศ์มาเดินช็อปกันอย่างจุใจโดยไม่ต้องไปไกลถึงนครศรีธรรมราช แค่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ สามารถเดินทางสะดวกสบายถึงหน้าศูนย์การค้าได้ โดย BTS สถานีแพร่กษา และพบกัน 19-23 ตุลาคมนี้ เวลา 10:30 น.ถึง 20 น.ชาวนครศรีจัดโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถม ไว้รอทุกท่านอยู่ อย่าพลาดนะคะ